สวัสดีครับพวกผมต้อมจาก Tommy Sloth นะครับ คลิปนี้จะมาเป็นรีวิวครับ คลิปนี้จะมาเป็นรีวิวของใช้นะครับเออเป็น ตัวนี้ครับ นี่ เป็นหุ่นยนต์เครื่องดูดฝุ่นนะครับ ชื่อว่า Ceflar นะครับ Ceflar ก็เป็น หน้าตาก็จะเป็นทรงกลมนะครับ เป็นทรงกลมนี่ครับ อันนี้คือของจริงนะครับ นี่ที่ผมออกมาแล้วนะครับ อันนี้ผมเคยใช้มาบ้างแล้วนะครับ ก็ใช้ดีไหมก็ดีนะครับ สามารถนะครับ สามารถชาร์จ ตัว ยู เอส บี ได้นะครับ ก็ ถือว่าดีเลยทีเดียวครับ นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ ซูมใกล้ๆดูนะว่า แต่แต่อย่างเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ในเครื่องดูดฝุ่นนี้นะครับ ก็จะมีปุ่มสตาร์ทนะครับ ก็คือการเริ่มทำงาน แล้วก็ด้านหลังครับ ก็จะเป็นที่ตัวหมุนนะครับ เอาไว้ทำความสะอาด และคอยดูดอยู่ตรงช่องนี้นะครับ ก็คือช่องขยะ พวกฝุ่นละอองทั้งหลายนะครับ มันก็จะเกาะอยู่ตรงช่องนี้นะครับ ส่วนนี้ก็คือเป็นผ้า เหมือนผ้าเช็ดนะครับ อันนี้สามารถแกะออกได้นะครับ นี่ นี่สามารถแกะออกได้นะครับ แล้วก็ไปแปะ ที่เดิม ส่วนอันนี้เอาออกได้อย่างไรนะครับ ก็เหมือนที่ที่ เคยรีวิวหลายเจ้านะครับ นี่ ดึงออกมาครับ แล้วทำการแกะออก ตัวเนี้ยก็คือตัวทำตัวกรองฝุ่นนะครับ มันก็จะเกาะอยู่ ตรงรอบกลมๆเนี่ยแหละครับ แล้วก็อันอื่นที่ไม่ใช่ฝุ่นเนี่ย มันจะเกาะ ตรงแถวๆนี้นะครับ หรือไม่ก็ อันเนี้ยเกาะเป็นส่วนใหญ่นะครับ โอเคครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ใส่เข้าไป ดังเดิม จวบไปละ นี่นะครับ ส่วนตัวนี้ครับเป็นเอ่อเป็นสาย ยู เอส บี นะครับ นี่ครับ มันจะแถมสายไว้ให้นะครับ และเนี่ยครับก็คือสาย ยู เอส บี นะครับ เนี่ยครับแล้วนี่ครับรูนี้นะครับ สามารถเสียบกันได้ นะครับ ก็นี่ครับรูเป็นแบบนี้ ไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ เอาละครับรูก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เสียบไปได้เลย ส่วนสาย ยู เอส บี นะครับ ก็จะ ลองหาตัวที่เป็นปลั๊กนะครับ เป็นปลั๊ก ก็ได้หรือเสียบในคอมก็ได้ อันนี้ผมเลือกใช้หาที่ใช้เป็นโทรศัพท์นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไป นี่ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวทดสอบกันเลยนะครับว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า เนี่ยครับ อันนี้นะครับ ขออนุญาตนิดนึงครับ อันนี้ก่อนเสียบเสียบใช้นะครับ นี่ก่อนเสียบใช้ นี้หลังเสียบใช้นะครับ นี่ครับมันจะเป็นสีแดงนะครับ เวลาที่ชาร์จนะครับ มันจะเป็นสีแดงก็ตามนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาสาธิตการใช้งานกันดีกว่าว่า มันจะดูดได้ดีสักแค่ไหน โอเคครับ มาทดลองกันดีกว่าว่ามันจะดูดได้ดีสักแค่ไหน อันนี้มีฝุ่นละอองเต็มไปหมดเลย ฝุ่นละออง เยอะแยะเลยขยะ ทั้งหลาย นะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบอ่าไม่ใช่เสียบสิ กดปุ่มใช้งานนะครับ นี่ เนี่ยครับ พอปุ่มใช้งานเป็นสีแดง อืม มันก็จะทำงานประมาณนี้แหละครับ อ่ะเนี่ยดูด นี่นะครับ ลองเอาเซต โอ้ อ่ะอันนี้เอา เนี่ยครับ ประมาณนี้ ลองมาดูดดีกว่าว่า พวกคราบทั้งหลาย พวกฝุ่นละอองทั้งหลายมันจะหมดไปไหม นี่ครับไปละ ไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับ หายไปไหนละ นี่ ลองมาดูด อะไรที่ใหญ่ๆฮะ อย่างเส้นได้ ไปแล้วครับ นี่ มันจะไปเองตามอัตโนมัตินะครับ จะเห็นได้ว่าตัวรอบรอบๆขอบเนี่ย มันไม่สามารถดูดได้นะครับ นี่ ประมาณนี้ <laughs> โทษทีนะครับอ่ะ โอเคประมาณนี้ก่อน โอเคนั้นไปตรงอื่นก่อนนะครับ นี่เห็นไหมครับโห เยอะแยะเลย เยอะไหมครับเยอะใช่ไหมครับ เยอะมาก โอเคครับก็มาที่อีกห้องหนึ่งนะครับก็ได้เป็นเศษธูปนะครับเศษธูปที่ ตกหล่นนะครับอันนี้อยู่ห้องพระนะครับนี่ห้องพระอยู่นี่ <laughs> แต่ก่อนเป็นที่นอนนะครับตอนนี้เป็นห้องพระไปแล้วครับ เราจะลอง หุ่นยนต์ดูดเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยครับมาดูดนะครับ ข้อดีก็คือมันจะดูดดีนะครับก็ แต่ข้อเสียเนี่ยมันก็จะ ดูดไม่ทั่วแล้วก็อาจจะดูดวนไปวนมาอ่ะ เราก็ต้องคอยว่า <laughs> เนี่ยต้องคอยจับแบบนี้นะ ผมว่าเธอคือ วันเดียวก็ไม่เสร็จนะครับวันเดียวก็ไม่เสร็จจริง เพราะฉะนั้นก็ คอยประคับคอมันนิดนึง อันนี้มันติดนะครับอ่ะมันจะติด บางทีมันจะติดนะครับติดกับสิ่งกีดขวาง พอเจอสิ่งกีดขวางปุ๊บมันจะไปที่ทางอื่นนะครับนี่ไงเห็นไหม นี่นี่ นี่ เห็นไหมครับมันเกลี้ยงมากเลยนะครับ โอเค โอเค โอเคเดี๋ยวผมไปเลาะอ่าถอดไอ้ พวกเครื่องนี้ออกก่อนนะครับโอเคหลังจากที่ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับก็เห็นได้ว่าโอ้โหเยอะมากนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะมาแกะนี่ออกนะครับ อ่า เห็นว่ามันจะดำมากเลยนะครับจะซักก็ได้ อันนี้ ในทางที่ดีก็คือปัดฝุ่นนะ ปัดฝุ่น อืม มันอาจจะ ไม่เหมือนเดิมก็ตามนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับก็เสร็จเรียบร้อย เหลือนี่ครับ ไอ้พวกนี้หมุนๆเนี่ยอ่า มันก็จะติดไปด้วย บางทีก็จะติด เราก็คอย เช็ดคอยอะไรมันด้วยฮะก็คือ อย่าปล่อยให้มันทำงานคนเดียว โอเคนะครับก็เสร็จเรียบร้อย เหลือนี่ครับ ไอ้พวกนี้หมุนๆเนี่ยอ่า มันก็จะติดไปด้วย บางทีก็จะติด เราก็คอย เช็ดคอยอะไรมันด้วยฮะก็คือ อย่าปล่อยให้มันทำงานคนเดียว อันนี้ก็ถอดได้เลยนะครับ นี่ขออภัยนิดนึง มือถือกล้องอยู่นะครับว่า เนี่ยครับก็จะมี ที่ปอก ที่ถอดนะครับ นี่ เห็นไหมครับว่า เยอะมาก <laughs> ฝุ่นเยอะมากจริง อันนี้ที่ที่ข้างบนนะครับ ที่ข้างบนของบ้านผม โอ้ ก็เก็บใส่ขยะไปเนี่ยครับมันก็จะ คือถ้ามันล้นก็จะ ประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ยครับล้นเยอะมาก ก็ทิ้งไปได้เลย ใส่ถังขยะก่อน แล้วก็ ใส่เข้าไปเหมือนเดิม ใส่เข้าไปเหมือนเดิมครับ นี่ นี่ นี่ประมาณนี้ครับอันนี้ต้องบอกข้อดีหนึ่งครับข้อดีก็คือดูดได้ดีนะครับแต่ข้อเสียก็คือเวลาดูดก็จะดูดไม่ทั่วถึง แล้วก็ อาจจะดูดวนไปวนมานะครับมันทำให้ไม่ค่อยอะไรไม่ค่อยสะอาดไปทั่วหมดนะครับหรือตัวพวกตามซอกตามซอยเนี่ยก็ไม่สามารถไปทำกับมันได้นะครับโอเคนะก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะขออภัยด้วยเอาเท้า <laughs> เอาเท้าเข้ามาในเฟรมเฉยเลย ก็จบไปแล้วครับสำหรับการรีวิว หุ่นยนต์เครื่องดูดฝุ่นนะครับ Ceflar นะครับ ก็ถ้าใครชื่นชอบเครื่องนี้นะครับก็ลองไปหาซื้อตามอินเทอร์เน็ตได้นะครับถ้าใครชอบการรีวิวของผมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกับช่อง Tommy Sloth นะครับ วันนี้ Tommy Sloth มี Facebook แฟนเพจเรียบร้อยแล้วครับก็เพจส่วนใหญ่ก็จะเป็นคอนเทนต์ไอดอลนะครับ ไอดอลวงไทยนะครับก็ไปติดตามกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ